สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมการรีวิวอสังหาริมทรัพย์ของผมชวนนท์อยู่ในขณะนี้นะครับ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ กับทั้งสองช่องทางทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Reviews ของเรานะครับ ผมได้ไปต่างประเทศมานะครับ แล้วก็ตอนนี้บ้านเนี่ยโหอั้นไว้หลายหลังเลยนะครับกำลังจะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ชมกันรัวๆเลยนะครับ ประมาณ ห้าหก หลังเลยนะฮะจะเดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยมานะครับ ก็ฝากติดตามชมกันด้วย หลังนี้นะครับสำหรับสาวก ผู้ที่ชื่นชอบโครงการของ Land and House นะครับ โครงการคุณภาพ ในรังสิตคลองสามของเรานี่แหละนะครับมาหมู่บ้านนี้เราก็เคยทำไปหลายหลังละ นะครับ หมู่บ้าน Inizio หนึ่ง รังสิตคลองสามของเรานะครับ กับหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่ อยู่ต้นโครงการเลยนะครับ อยู่ซอยสองนะครับ บ้านเลขที่เนี่ย สามสิบห้าทับแปดสิบ นะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ซอยที่อยู่ ตรงกับสระว่ายน้ำพอดีเนี่ยเดินออกจากซอยไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอสระว่ายน้ำเลยนะครับ สามสิบห้าทับแปดสิบ นะครับ คือตัวเลขบ้านเลขที่ของบ้านหลังนี้นะครับ เนื้อที่ ห้าสิบจุดหนึ่ง ตารางวานะครับ แล้วก็โชคดีเหลือเกินนะครับ บ้านหลังนี้ หันหน้าอยู่ทางทิศเหนือ ซึ่งโดยปกติแล้วหน้าบ้านจะร่มรื่นมากนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น ภายเป็น สามสี่ เดือนที่ในหนึ่งปีนะครับ ที่ แสงส่องมาหน้าบ้านแล้วผมถ่ายได้ ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ ก็ วันนี้ก็แดด พอประมาณนึงนะครับ ก็ไม่ได้จ้ามากนะฮะ ก็กำลังดีเลยแล้วครับ ตัวเนื้อที่ของเรานะครับ ห้าสิบจุดหนึ่ง ตารางวานะครับ ปู ปูพื้นนะครับ ลงเสาเข็มนะครับ ปูพื้นรอบบ้านแบ่งพื้นที่สัญจรออกเป็น สองฝั่งก็คือฝั่งสนามหญ้าฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นทางเดินที่สามารถจะเดินรอบบ้านได้ เดี๋ยวผมจะเดินไปทางขวามือก่อนแล้วกันนะครับ ให้สีเป็นสีเทา นะครับ แล้วก็มีสีเขียว ตัดตรงกลางนะครับ สไตล์ของชวนนท์เลยนะครับ แล้วก็เป็นสี ที โอ เอ Super Shield นะครับ ที โอ เอ Super Shield กึ่งเงาเช็ดล้างได้นะครับ ของ ตัวท็อปของ ที โอ เอ เขานะครับ แล้วก็ พื้นกระเบื้องเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องที่ไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ ทาทุกจุดเลยด้านหลังบ้านเนี่ย <coughs> กว้างมากเลยนะครับทำหลังคา ทำหลังคาไว้นะครับ ด้านหลังบ้านกว้างประมาณสามเมตรเลย ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้เยอะมากเลยนะครับ รวมถึงเรา ทำ รางน้ำนะครับ ลงใต้ดินไปเลยนะครับ ทำเรียบร้อยลงใต้ดินไปเลยนะฮะ นี่นะครับเดินอ้อมมานะฮะ โครงสร้างเราก็เน้นน้ำหนักเบานะครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ ตั้งเสา ต่างหากแยกจากตัวบ้านนะครับไม่ได้แบบยึดกับตัวบ้าน นะครับแล้วก็ เรายังลงเข็มนะฮะรอบบ้านเลยฝั่งด้านนี้เป็นสนามหญ้านะครับเราก็ทำ ทางเดินนะครับเพื่อที่จะเดินได้รอบบ้านเช่นกันนะครับ มีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นมุมขวาของตัวบ้านนะครับ อ่า <coughs> จอดรถได้ประมาณ ผมว่าน่าจะได้สี่คันนะครับสาม สี่ สามถึงสี่คันแต่ว่าจอดในร่มได้หนึ่งคันนะฮะ ก็ เข้ามานะครับในบริเวณ ส่วนห้องรับแขก เราก็จะพบ โซฟาขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นโซฟาที่ให้ไว้กับตัวบ้านเลยนะครับแล้วก็ คลุมพลาสติกไว้กันฝุ่นนะครับแล้วก็ฝั่งด้านขวา นะครับเป็น ตู้วางทีวี built-in นะครับ มีลิ้นชักเปิดปิดได้นะครับทางฝั่งด้านนี้วางของวางอะไรได้นะฮะตกแต่งได้นะครับพื้นชั้นล่างเป็นพื้นแกรนิโต้นะครับมีม่านให้ ครบเลยนะครับ โครงการ Land and House ก็จะมีหน้าต่าง กับประตูรอบๆกว้างๆนะฮะ เพื่อที่ให้บ้านดูถ่ายเทอากาศดีนะครับแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวด้วยนะครับตัวใหญ่ที่ แรงความเย็นเนี่ยพอสำหรับห้องรับแขก ได้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับก็เป็นมุมมองของ ห้องรับแขกของเรานะครับมีประตูออกด้านข้างบ้านด้วยนะครับ ซึ่งด้าน ด้านขวามือเราก็ทำพื้นที่สีเขียวโอบล้อมมาไว้ฝั่งนี้เพื่อที่จะได้โอเคมองออกจากห้องรับแขกนะครับมีสวนมีต้นไม้ที่เราจะปลูกในอนาคตได้ นะครับ ชั้นล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับห้องน้ำหนึ่งห้องแล้วก็ สามารถเปิดถ่ายเทอากาศได้นะครับมีบานกระทุ้งเปิดไปยังบริเวณ โรงจอดรถ ครัวของเราก็ จะเป็นครัวแบบนี้นะครับประกอบด้วยสองฝั่งฝั่งขวาเราก็จะติดตั้ง เตาแก๊สนะครับแล้วก็เครื่องดูดควันนะครับเตาแก๊สใหม่ยังมีใบรับประกันอยู่เลยนะครับ อ่าแล้วก็บานซิงค์เก็บของนะครับ รวมถึงฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น นะครับซิงค์น้ำนะครับล้างจานมีที่เก็บของข้างล่างเช่นกันแล้วก็จุดนี้เนี่ยเราทำไว้เพื่อ อาจจะ วางตู้เย็นหรือวางเครื่องซักผ้าได้นะครับจุดหนึ่งนะฮะใครต้องการวางตู้เย็นจุดนี้เนี่ยเราก็จะทำจุดวางเครื่องซักผ้าไว้ให้อีกที่หนึ่งนะครับข้างหลังบ้าน ซึ่งก็คือ บริเวณนี้นี่เองนะครับเนี่ยนะครับ จบจากชั้นหนึ่งนะครับขึ้นไปดูบริเวณชั้นสองกันนะครับเดินขึ้นไปบันไดไม้จะสังเกตว่ามีช่องแสงอยู่สองช่องช่องนี้แล้วก็ อีกช่องหนึ่งด้านบนนะครับ แบบบ้านก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ Inizio กับพฤกษ์ลดาเนี่ยนะฮะเท่าที่ผมดู ก็จะคล้ายๆกัน เกือบหมดเลยนะฮะ มีช่องแสงบานยาวแล้วก็มีม่านนะครับพื้นชั้นสองนี่เป็นพื้นลามิเนตนะครับประกอบด้วยขึ้นมาปุ๊บฝั่งขวามือก็จะเป็นสองช่องนี้นะครับเป็นห้องห้องนอน ที่อยู่ในส่วนของหลังบ้านมีม่านครบเลยเช่นกัน นะครับ อีกหนึ่งห้องนะครับ หน้าต่างกว้างๆเลยนะฮะ แล้วโถงบันไดของเราเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ อ่านี่ห้องน้ำนะฮะ และ สุดท้ายนะครับก็คือห้องนอน master ของเรานะครับ ปึ๊บมาห้องนอน master เนี่ย ก็จะมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะฮะรวมถึง เตียงขนาดใหญ่เป็นเตียงที่ สั่ง built-in มาประกอบในที่เลยนะครับ รวมถึงที่นอนอย่างดีนะครับ เราก็คลุมพลาสติกไว้นะครับกัน ฝุ่นละอองนะครับและสิ่งสกปรก นะครับ ห้องนอนก็จะเนี่ยนะฮะเปิดหน้าต่าง ได้นะครับมีระเบียงเล็กๆตรงนี้นะฮะ มองออกไปเป็นต้นไม้นะครับ ก็นะครับ โดยสรุปนะครับบ้านหลังนี้นะครับหมู่บ้าน Inizio หนึ่ง รังสิตคลองสามนะครับ บ้านเนื้อที่ ห้าสิบจุดหนึ่ง ตารางวาหันหน้าทางทิศเหนือนะครับ หันหน้าทางทิศเหนือบ้านเลขที่ สามสิบห้าทับแปดสิบ นะครับอยู่ซอยต้นๆเลยนะครับอยู่ซอยสองก็คือซอยที่ตรงกับสโมสรสระว่ายน้ำเลยนะครับ เข้าซอยสองมาเลี้ยวขวาจะเจอบ้านอยู่ทางขวาบ้านหันหน้าทิศเหนือนะครับรีโนเวทใหม่ทุกจุดและ มีผ้าม่านมีแอร์สองตัว นะครับมีเตียงใหญ่มีโซฟามีมี built-in ตู้วางทีวีนะครับครัวเนี่ยทำไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถประกอบอาหารได้โดยสั่งถังแก๊สมาติดตั้งแล้วก็ ทำอาหารได้เลยด้านหลังบ้าน setback ถึงสามเมตรเลยนะครับ แล้วก็มีหลังคาให้ นะครับรางน้ำลงใต้ดินนะฮะแล้วก็พื้นที่จอดรถเนี่ยจอดรถได้ถึง สามถึงสี่ คันผมว่าน่าจะได้สี่คันนะครับ เพราะว่าความกว้างทางด้านนี้นี่เอารถตู้มาจอดได้นะครับผมลองแล้วนะครับ มีพื้นที่สีเขียวอยู่ฝั่งซ้ายมืออย่างนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อชวนนท์ได้ที่เบอร์เดิมเลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งทั้งสองช่องทางนะครับ ทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Reviews นะครับ ติดตามชมอีกหลายๆหลังเร็วๆนี้เลยนะครับกำลังจะปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ เจอกันหลังต่อไป สวัสดีครับ